เป็นไงครับน้องๆเป็นไงครับแม็ก
ฮะ
เป็นไง
โอ้ยหัวตะมาเทียเลย
ความรู้สึก
แจ๋วเราคิดฮอดบ้าน
แก้วอะ
คิดฮอดบ้าน
คิดฮอดบ้านนะ
เฮ้ย
นี่ก็น้องนัดนะครับ
หวยเด้สารคามบ้านข่อยมีหวยเด้หน้าติดหวยเด้
ห่วยมีปูม้าอยู่บ่
เอาปูหน้าด้วย
ปูนา
บ้านกูมีปูหน้าเด้
ปูนาปูม้านะครับอยู่นี่ปูม้านะ
ปูน่าไม่ถูกปัง
อันขวดขาวๆอย่างนั้นแอลกอฮอล์แท้ว่าเบิ่งทรงแล้วมันบ่แม่นน้ำบริสุทธิ์แท้นะ
โอ้ยน้ำเปล่า ตัวละหกบาท
เออ เบิ่งทรงแล้วมัน บ่แม่นน้ำเปล่านะถ้าน้ำเปล่ามันสิเอือกเอือกเอือกอยู่นะ
น้ำใสใจจริงอ่ะ
เอ้ามันคือมีน้ำนั่นตามวะ
วอจี้
น้ำหวานครับ
วอเตอร์วอเตอร์วอเตอร์
วิสกี้วะ
นี่ลาบอีกอุ้ยลาบแบบแซ่บเลย
เอื้อย
ลาบทะเล
คักเท่านั้นแหละ
วอเตอร์ละเพียเพีย
เอ้า อิหยังนั่น
เพีย
เบียร์โอ๊ยออกออกบ่ได้ติดลิขสิทธิ์
เอาเปิดเพลงไหมอาหารยัง
นี่ครับ
แปดสิบเก้า
ไอ้น้องแจ็ค เป็นจั่งใดครับความรู้สึกตกน้ำ
แจกอุบล
หนาวครับ
ฮะ
น้ำ
แจกอุบลตกน้ำบ่
หนาวครับ
ตกน้ำครับ
ตกใหม่ๆเลยครับเนี่ย
ตกป๋อมแป๋ม
โอ้ตาย
บ่ได้ตก
จังอยู่หันนะ
จะแบบว่าเจ้าของบ่ได้ตกก็ว่านะ
โดดกูปูเด้
เจ้าของแบบบ่ทันใจนะอยาก
มันใจครับว่าว่าสิโดดไปเอาปูแล้วมันบ่ได้ไง
โดดไปเอาปูนะ โอ้ยเนาะ
อ่า
นี่ครับทีมงานครับทีมงานอิหยังวะ
ซูชิบาเซนครับ
ซูชิบาเซิลนะครับ นะครับ
ขอโทษนะ
เดี๋ยว
ของ
เนี่ยนะขาวๆนะ
นี่นะ มันเลย
ถ่ายได้ครับผม
มันหนีมันตื่นอ่ะตื่นอ่ะตื่น มันยานแล้วบ่ได้แล้ว
ไม่เห็นจำนะ สิได้บ่ได้บ่รู้เด้อครับ สิเอามันให้ได้สิเอามันให้ได้ งดจับแมงเอ้ยพุ่นเหี้ย ไปแล้วโอ้สะเดิดสะเดิดเฮ้ย
แล้วบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว
มันหนีบเลยอะ
สวดเอาเลยดิพันเนี่ย
ปากกล้าหนีบเลยอะ
โอ้ย
โอ้
ตกอีนี้วะ
โอ้ยมึงสิใครเห็นเด้อ
โอ้ย ไปใส่แล้ววะเนี่ย
จังอยู่มึงมึงมึงเคยนำอ่ะ
ตรงนั้นมันตามรถ เห็นปะเฮ้ยจัดเลย เดี๋ยวไปพูดแล้วไปพูดแล้วไปพูดแล้ว พูดไปข้างๆเจ้าโตน
จังอยู่ บนจังหวะแต่มันจะบ่หมุนนี่แม่ นี่แม่ก้นนี่แม่ ป๊าด เนี่ย
ไฟไม่เสีย
โอ้ย
โอ้ยน้องตกน้ำ ไปไหนบอกข้อมูลสึก
บ่มีแห้งครับ
เย็นดีนะ
บ่ก็นึกว่ามันบ่หมุนเนาะโอ้ยจะถ่ายขนาดไหน บ่ก็นึกว่ามันบ่หมุนนี่
ผมว่าทน สวัสดีครับตอนนี้น้องผมก็ทนไม่ไหวนะ ลงจับแม่งเลย
ส่วนแม่
เฮ้ย
นี่กูบ่ฮะใช่ล่ะ
นี่ก้อย อยู่นั่นละอยู่นั่นละนี่ก้อยนี่ก้อย เดี๋ยวจะตี ก็คุณละทางนั้นนั่นนั่นนั่น คุณน่ะ นี่นะเว้นดิ วันบ่ไปหอดปุ่นดอก
นี่นัดเอาตัวนี้นะ
นี่นะ
เนี่ย
ตัวนี้มันยังสว่างนี่
ใช่ เออ โอ้
โอนเขาฟังหมดแล้วเดี๋ยวนี้
จับ ลงจับเลย
ใช่ปะ
เขาฟังหมดแล้วอีปู
เอามันไปใส่วะ
มันอยู่นี่ละ เดี๋ยวหันเศร้าคุณก่อนลงมาใหม่
มันคุ้นไหม
ลงยังกู
น้องผมว่าทนไม่ไหวนะตกแม่งไม่ได้อีกทีสัตว์ลงจับมากเลย
แจ๋ว
เจ้า
นั่นกำลังสิเศร้าคุณ ก็ไปตายจริง
น่าจะ เอาอันนั้นตะกบเลยบ้าง
ที่อยู่นี่นะ
อยู่โขดหินทางนั้นมีวะเนี่ย
ตัวใหญ่กว่านี้นะมันบ่นั่นเนาะ
ให้หนีเป็นวะยังวะนี่
ไก่
ไกลอะ
มันหายตัวใด ไปแล้ว ถ้าขนบ่ไหวไปนั่นเนาะ
ขันเขียวมันมันเขาฟังเบิดไหมอีปูไหม
แสงเท้าลงเลยวะน้องกู
เอานั่นมาเอาใส่นี่ใส่นี่
นี่เด้
ไป
หมูอยู่นี่บ่ฮะ
จัดแม่งเลย
เหี้ย นี่ก็
จึบเป็นไหนครับ
ชับ
จับปูด้วยมือเปล่าเอ้ยไหนครับ
เจ๋ว
สุดแจ๋ว เฮ้ยเอาเนี่ยตามมาโซ่ดินัดโซ่ดิ
นั่นน่ะนะแต่
เอ้ยไหนพระเอกของงานครับผมจับปูด้วยมือเปล่า
ต้องเจ้าเลย
เอ้ยเอาไฟมาส่องนี้กัน อ่า เอาอูด้วยมือเปล่าเอ้ยเฮ้ย
กูใส่มาอุ้ยอุ้ยตกโอ้นี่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 เขาได้นี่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 
โอ้ใครยังไรน่ะมึงหันน่ะ
เขาได้นี่
จัง
นี่ละได้เวลา
ใครบอกไรมึงหันเนี่ยใครเต็มท้องเลย
นี่นี่เขาได้นี่
โอ้ขอโทษหลายๆครับ
เขาได้นี่เขาน่ะอยู่ในนี่ละ
เศร้าหาปูแล้วมันเนี่ย ได้เปรียบแล้วเนาะ
นี่นี่นี่
ไม่เห็นดอก
มึง นี่นี่มึงนะ
ไหนวะ
อ้าวนิบ
นาน
โอ้ดิ
โอ้ อ้าวนิบเดี๋ยวมันนิบ
ดิ เดี๋ยวโอ้โอ้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปไป
โอ้ หนีบหนีบน้อง
โอ้
โอ้ยเฮ้ยเอาใครออก โอ้
โอ้
เพื่อนไหนน้องเบิ่งมือดิ
ว่าแล้วเหรอ เดี๋ยว
แก้ว มึงเล่นน้องกูยังไหนวะ โอ้พระเอกของงานครับพระเอกของงานน้องนัด ไหนเบิ่งดูปูตัวนี้
ใส่ปูเลยบัดเนี่ย
แม่งเอ้ย
กูใคร
กูใครแก้วแก้ว มึงไหนเจอน้องกู
เรื่องตัวนั้นด้วย
เอ๊ะ โอ้
เอาถุงมาเลยครับ
เออเออเออ
เอาถุงมาเลย ได้ทิ้ง
บ้านขาดถือหมอนี่ดีวะ
เอาไปเบิ้งน้ำผุนครับโอ้น้องผมมาถึงกัดไปแล้ว น้องผมมันใส่ครับ
ปล่อย
บ่ได้แมงอย่างเถื่อจับแมงเลยมา เอามานี่นะตามมานี่ เอา
ไฟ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 
ไฟถึงหัวมา
ฟังมาแล้วอีปูเนี่ย
กูข้างหลังดิ
ไฟถึงหัวอยู่ไผปะ
ผม
มันก็ฟังมาแล้ว
บ่ได้มาปะ
น้ำผมน้ำผม โอ้ยโอ้ยเอามาละตกตก
บ่นี่ปูมันก็ฟังมาแล้วว่ะ
เดี๋ยวจับผมยังโดด
เดี๋ยวจับเอาอีกนัดนะเบิ้ง
ได้ปะ
บ่ได้
เดี๋ยวนี้ว่า
บ่ได้ปะ
เฮ้ย
เออเออเออ
นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยมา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 
เออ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 
นัด
เดี๋ยวมาผม
นัดทำ
ผมเอง
เดี๋ยวนะครับ
โอ้ยมาไกลวันนี้มันก็ตายเก่าเลย
เบิ้งน้องแม็กนะครับเบิ้งน้องแม็กตักจวดนัดเอ้
ตักก็ได้กูทีมลงน้ำ
ย
วางดีแล้วนะ ตักก็ได้ทีมลงน้ำ
ตกน้ำนะหำ
โอ้ยก็ตักก็ได้ทีมลงน้ำไว้น่ะ
แจ๋วแจ๋ว
เอาตัวนี้ตัวใหญ่วะ
เอ้ยโซ่ดิโซ่ดิ โอ้นี่ครับทีมงานคุณภาพครับ
ไอ้ต่อต่อต่อ
โอ้เป็นไงครับปูหมา
ปูหมาครับโอ้ยปู
ปูหมาโอ้โห
เอาผมได้จับ
และเรียบร้อยครับเต็มตีนครับ
ไอ้เกีย ผมแล้ว
หอยแครง
นี่ครับทีมงานเราก็จับได้แล้ว
ลงปองมาเลย
เมื่อกี้จับมือเปล่าได้หนึ่งตัวนะครับ
ตะปูไอมีตะปูไอ
ไอ้แจ็คสองนี่ครับ
โยนไปเนี่ย อุ้ย ซองดู
ตอนนี้ก็
อันนี้ซองดูปู
ก็ได้พอป่นอยู่นะ
นี่นั่นนั่นนั่นปูปูปู
ก็ได้อยู่นะป่นอยู่นะ
นั่น
เนี่ย
ป่นอยู่นะ
แมน
แจ็คมัดแจ็ค
แมน
จัดไปครับ
หัวแม่นะ อีปูตัวน่ะอีปู
แมน เนี่ย
ปูตัวหนามึงอ่ะนั่นน่ะบ่นั่นนั่นนั่นไอ้นั่นน่ะ เอาบ่บ่
เอ้ยได้อีกแล้วเว้ยได้อีกแล้วเว้ย
เดี๋ยว คลิปคลิปต่อไปนะครับ
ดูว่าน้องนัดจับเลยครับจับปูด้วยมือเปล่าครับ
จอบจอบจอบ สายจอบนะครับจัดไป เต็มมือครับมีเต็มมือ
โอ้ยไอ้ดีมือ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขาไก่
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเร็ว
เฮ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ก็มีสองตัวสองตัวเลย
เฮ้ยจับปูด้วยมือเปล่าครับ
เออนี่พี่มือ้เต็มนะครับ
เอ ยเป็นไงเป็นไง
แจ็คแม็กกับมาทั้งหมดนะแม็ก
เจอน้องนัดจัดให้ครับ จับปูด้วยมือเปล่าครับหนีมือ
เอามาได้ นี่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 
เฮ้ยเอาถุงใส่ใส่ถุง
เอ้ยเสียวนะครับเสียวผมนะ
เออ โอ้สองตัวครับผม โอ้โหดสัตว์อ่ะเป็นไงอ่ะสุด
โอ้
เอามาเอา
สุดสุด
เข้ม
ตีได้เบง ตีถงได้เบง
เอามานี่เอาตัวนี้มานี่
ตีถงได้เบง
ตีถุงครับ ตีถุง
เอา ตีถุง้
โอ
เอาพูดกับใครครับเนี่ย
ยหลับ หลับอ่ะ
ไอ้ตัก
ฮะ
เลือดแตก
เลือด
พูดเหรอ
โอ้แจ๋วแจ๋ว
ไม่ต้องห่วงนี่มึง
เอาเดี๋ยว
มึงมือเฮาพี่
เบิ่งพี่กัน
เลือดแตกเลย
ปั่นทุกขีได้ปะเนาะ
เอ้ยอ่ะ
แม่พูดเหรอมันหนีมีไม่คือคือหนี
เอากล้ามรุดนะ
หนีแม่เถอะวะ
หนีแห้งอ่ะ
เฮ้ยบอกคือเนาะ
เปิด
นี่มึงเจ้า
ทีมงานมาตรฐานครับ
เห็นบ่นี่ นั่นนั่น
โอ้โหทีมงานมาตรฐาน โล่งจับแมงเลยเหรอ ไม่ได้ดีนัก
เดี๋ยว
มาแล้ว
นี่ครับ
ตะกี้ตะกี้ เอาแม่เอาโอ้
เนาะ โอ้ย
ยหัวหน้าโอ้ย ตาย โอ้ส่วนขึ้นเลย ส่วนจังในส่วนขึ้นแล้วมันอยู่ปากอ่ะ
ไม่ใช่
พูดไปไกลเนี่ย
ว่ามันมันเลิกโพด มันมันเป็นของขึ้นเลิกตัวนี้
ระวังด้วยหำระวังลื่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอียงวะ
ไกลอีกไกลอีกพูดมันไปบ่ไกลเอาไปบ่ไกลเลย
โอ้ระวังเด้อนี่มันมันขนหินลึกเด้
อยู่ในเลิกโอ้ยบนนี้กันเนี่ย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 
นั่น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 ขาวไปบ่ทัน
มาท่านวะ
ว่านี่ไกลมันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโยนเอง
ไกลมันเนี่ย
อยู่แค่นั้นนั่นนั่นนั่นตัวมันนะ
น้องนัดผมจัดการครับ สั่งล่าครับ
บ่เสือ แต่ว่าติลงอ่ะ
เสือนะครับ
น้อยไปรถ
มึงอย่าห้าวน้องนัดบอกแค่นี้แหละ
อันนี้พอดีเลยนะ
เดี๋ยวมึงจะเจ็บโตหูโต
เฮ้ยเอ้าหนี
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงมาอยู่
วันนี้วะ
วานไว้รีบ่
พูน มันก็ขาวอีกแถบหนึ่งมาพูน
มาใส่
ไม่
มุดจับแมงเลย
เดี๋ยวไหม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  เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป ค่อยๆไปมันได้อยู่ แต่มันน้ำเลิกมันบ่ทันแต่ขนาดตื่นได้อยู่
โอ้แม่งมาตรฐานนี่ดีว่ามันนะ
ว่าแล้วบ่ได้บ่ได้เล่บ่ได้ออกเลยคนเนาะ
เออ
แจ๋ว
มึงอย่าเลยเว้ย
เอานี่สอนบ่ทันมันแต่คันเอามือได้อยู่
คุ้มแมงเลย
บ่ถึงบ่ถึงไปอีก
เออ
โอ้ไปปะ
โอ้เป็นเรื่องแท้
ไวเลย ดูด่ายังขาวๆอยู่เลย
มันเร็วว่ะ
อ๋อพุ่นพุ่นพุ่นเหรอ
ไปพุ่นแล้ว โอ้น้องนัดอุตส่าห์ลงทุนไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวใหม่นะครับเดี๋ยวตัวใหม่ เป็นไงน้องนัด
อุ้ยหนาวครับ
หนาว สุดสุดดีวะอันนี้คืออย่างวะ
น้ำครับหิวน้ำ
น้ำมันนะ น้ำห้ามึงกินหน่อยเดียว กินน้ำสองขวดปะ สุดว่ะสุดว่ะ ไหนดูแผลดิ
นิดหน่อยครับไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ นิดหน่อย
ว่าเราเขามีเพื่อนอยู่
ไหนดูดิน้องแจ็คดูดิ
นี่เขามีเพื่อนอยู่
อ้า
<laughs> สุดยอดสดๆครับ
ย เจ็บไปสองลายนะครับตกน้ำไปสองลายเจ็บไปสองลายเหมือนกัน โอ้สุดสุดสุดเดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวได้เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็
จะกลับบ้าน
จะกลับบ้านแล้วครับก็ตกปูกันได้เรียบร้อยเลยครับตกปูกันเรียบร้อยแล้วก็ ผมก็ TAKKY JAA ผม TAKKY JAA Channel นะครับ
ผมหนาวครับผมหนาวหนาวหนาวมากๆครับหนาว
อย่าลืมกด ไลค์กด subscribe และกด
โอ้เบิ่งผลงานวะ
กดแชร์ด้วยนะครับผม
เบิ่งผลงานวะ
เดี๋ยวผมให้ดูผลงานตอนนี้ผมก็อยู่กับทีมงาน
หนาวครับหนาว
อันนี้น้องนัทครับที่พระเอกของงานนะครับ ปูตกไม่ได้กูวิ่งจับแม่งเลยสัตว์มุดน้ำเลย แล้วก็ใครวะเฮ้ยไอ้หนูคือใครน้องคือใคร
ผมอะครับ
ครับ
แจ็คกี้เคน
แจ็คครับ
แจ็คกี้สังครับ
แจ็คกี้ชาน
แจ็ค
จัดไป
แจ็คสาเลียครับเลียอย่างเดียวครับก้นก็เลียครับ
เอาเอา
อันนี้ก็ใครครับ เชฟแจ้ครับ แจ้นะจ๊ะแต่ท้องนะจ๊ะไอฮีไอฮี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
รู้ว่าหลังเนาะ
อันนี้ก็
จัง
<coughs> น้องแม็กนะครับน้องแม็ก
สารคาม
สารคามครับ
น้ำมาต้อง
สารคามบ้านดุงวะ
ฮะ
สารคามบ้านดุงวะ
สารคามบลบือแล้ว
บาลาบือครับผม
สารคามนำมาต้องแต่
โสดนะครับน้องแจ็คเฮ้ยเงี้ยหนามานี่แหละน้องแจ็ค
ต้องการตลอด ไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้อง น้องแม็ก เงี้ยหนามา
โอ้ยจางดู
ผมบอกนะครับโสด
โอ้ ย
โสดเรื่องจริงครับแต่ซิ่งกับเรื่องปลอมนะครับผม
นี่
จันไปฮะ
จัดไปนี่ครับน้องพระเอกของเรานะ พระเอกนะครับพระเอก ไม่เอก
โอ้ยโอ้ย
ตายตาย
เฮ้ โอ
หยอ้กหยอกหยอก
ย เดี๋ยวมาดูผลงานครับมาดูผลงาน
อย่า
เดี๋ยวให้ดูผลงานนะครับว่าได้กันกี่ตัวนะครับอันนี้ก็มากันได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะน่าจะชั่วโมงหนึ่งเลยครับประมาณชั่วโมง
อย่าอย่าไปลงครับ
ยี่สิบสามสิบนะครับ
ไกลไกลมาล่มตัว
เดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับผลงานครับผม
เมาคือครับ
นี่นะครับผลงานเราฝีมือเชฟแจ้
เสียเวลา
แล้วก็ เชฟแม็ก เชฟแจ็ค อ้าวเฮ้ยหันมาดิโอ้โห ขวด
เชฟนัดอ่ะขอแห้ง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 เชฟนัดขอแห้ง
ขวดชี้นี่ คักขนาดว่าเชฟนัดกูอะ
โอ้
น้องชายผมเอง
ขอแห้งขอแห้ง
อันนี้ก็มาชั่วโมงหนึ่งฮะอันนี้ก็
แจ๋ว เอ้ยโอ้ยไข่ ไข่ ไข่ปล่อยดิ
โอ้สุดๆเดี๋ยวไข่
งานนี่ขาขาผมมัน
ไข่นั่นก็ปล่อยนะ
ตัวที่เป็นไข่นะเดี๋ยวปล่อยนะครับปล่อยปล่อย
สวัสดีน้ำ
แจ๋ว
โอเค
ไม่ต้อง
แจ๋ว
นะครับ
ท้องอย่างเดียวฮะ
แจ๋วนะครับ
นี่นะครับผม
หลอกข่าวบ่
สดสด เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
<coughs> ฝากกดไลค์หน่อยช่อง TAKKY JAA Channel นะครับ
น้ำไม่ต้องท้องอย่างเดียว
อ้าย
แย่เมีย
เนี่ยวันนี้ก็มาตก ชั่วโมงกว่านะครับ
ได้ประมาณสิบกว่าตัว
ทำไมถึงมาตอนกลางคืนครับ
มันสวย
เพราะว่ามันสวยดีนะฮะ เพราะว่าตอนกลางวันเราผมพวกผมทำงานครับผมพวกผมทำงานตอนกลางวัน
พวกผมไม่มีเวลาจะไปเหยียบไหนเลยครับผมอยากจะเพื่อนร้านครับ
ทำงานก็อย่างอะ อย่างกับกรรมกรอะ พอผมทำงานนะครับ
เจ๊กี้
ผมก็เลยมีเวลามาตกกันตอนกลางคืนนะครับผม
ฮะไอ้ตัก
ขอประทานโทษนะครับที่
ไอ้ตัก ไอ้ตัก
แสงไฟหรืออะไรมันไม่พร้อมนะครับพอดีผมก็ได้แค่กล้องมาตัวเดียว
ไอ้ตัก แจ็คกี้จ๋านี่สิจ๋าไปล่ะ
ตักกี้จ๋า โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
บายบา
บายบาย
ย